สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้านช่างเหน่งกุญแจสมาร์ทคีย์มหาสารคาม รีวิววันนี้นะครับ นะฮะ Yamaha อาร์ สิบห้า นะครับ ตัวนี้รถลูกค้ากุญแจหายหมดนะครับ นะครับก็ แวะมาร้านช่างเหน่งนะครับ จัดการให้นะครับ เรามา test กุญแจกันเลยนะครับ ตอนนี้เราเซตให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ โอเค อ่านะฮะกุญแจได้แล้วเรียบร้อยครับ นะฮะ จะหายหมดทำใหม่ทำเพิ่มนะครับ ก็ นะฮะก็รอรับได้เลยนะครับ นะฮะร้านอยู่นี่นะครับ นะฮะร้านกุญแจสมาร์ทคีย์อยู่ติดกันครับจะเป็นไปรษณีย์ไทยนะครับ หรือจะสอบถามมาก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม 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 นะครับ อ่ะวันนี้ขอบคุณลูกค้านะครับ Yamaha อาร์ สิบห้า แวะมาใช้บริการ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ